จอดสายชาร์จซะ ผมรู้สึกว่าผมยังต้องฝึกการจัดไฟอีกเยอะเลยนะฮะ ผมไม่ได้ฝึกจัดไฟมานานแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหน้าผมมันดูแปลกๆไปก็ขออภัยนะฮะ คือถ้าถ่ายคลิปตอนกลางคืนแล้วจัดไฟอย่างนี้ไงมันก็ใส่แว่นถ่ายไม่ได้ด้วยนะ เพราะมันเห็นสะท้อนอย่างนี้ใช่ไหมและอย่าตกใจไปนะฮะ ถ้าจมูกผมมันแดงๆ หน้าผมมันดำๆ วันนี้ไปเยี่ยมงานกีฬาสีที่โรงเรียนมานะฮะ แล้วก็ฟรึมหน้าไหม้โอเค เอาล่ะสวัสดีทุกท่านนะครับ เรื่องที่เราจะมาพูดกันในวันนี้นะครับก็คือเรื่องระหว่างซื้อ Nintendo สาม โอ้ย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  ไม่เป็นอะไรใช่ไหมลูกพ่อ เรื่องที่เราจะมาพูดกันในวันนี้นะครับ ก็คือ จะซื้อ Nintendo ทรี ดี เอส หรือว่า Nintendo Switch ดี เป็นคำถามที่เริ่มถูกถามกันเข้ามาเยอะขึ้นนะฮะ หลังจากที่ผมได้อัพคลิปวิดีโอเกี่ยวกับโปเกมอนใหม่ที่จะลง Switch ในอีกปีข้างหน้าเนี่ยนะเพราะตอนแรกที่ Nintendo ทู ดี เอส ถูกประกาศมาใหม่ๆเนี่ย หลายคนที่ยังไม่มีเครื่องเกม Nintendo ก็เลยอยากจะรอเก็บตังค์ซื้อไอ้เครื่องนั้นเพื่อมาเล่นเกมโปเกมอน Mario Zelda แต่พอมารู้ว่าจะมีเกมโปเกมอนภาคใหม่ลงเครื่อง Nintendo Switch ในอีกปี สอง ปีข้างหน้านี้ หลายคนก็เริ่มกังวลว่าจะเอายังไงดีนะ ผมก็หวังว่าวิดีโอนี้เนี่ยจะช่วยทำให้การตัดสินใจของคุณ ง่ายขึ้นนะฮะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมอยากจะบอกไว้ก่อนว่าการซื้อเครื่องเกมเนี่ยไม่เหมือนกับการซื้อโทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์นะ คือถ้าเราพูดถึงโทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์เนี่ย ถึงมันอาจจะเป็นคนละรุ่นกัน แต่มันก็ยังใช้งานเหมือนกันได้ iPhone หก เอส กับ iPhone เจ็ด คนละรุ่นกัน แต่ว่าแอปข้างในทุกอย่างมันก็ยังเหมือนกันอยู่ แต่พอมันเป็นเครื่องเกมคอนโซลเนี่ยนะ มันจะแตกต่างกันไปนิดนึง คือถ้าคุณซื้อเครื่อง ทรี ดี เอส เนี่ย คุณก็เล่นเกม Switch ไม่ได้ ถ้าคุณซื้อ Switch คุณก็เล่นเกม ทู ดี เอส ไม่ได้ ถ้าเล่น พี เอส สี่ ก็เล่นเกม Xbox ไม่ได้ ถ้าเล่น Xbox ก็เล่นเกม พี เอส สี่ ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรามีงบที่จะซื้อเครื่องเดียวจริงๆเนี่ย มันเลยต้องเป็นการตัดสินใจที่สำคัญนิดนึง ข้อดีของ Nintendo ทู ดี เอส ข้อแรกนะฮะ คือตอนนี้เนี่ยเกมมันมีให้เล่นเยอะ มาก แต่ก็ย้ำว่านี่คือข้อมูลสำหรับตอนนี้นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด เพราะด้วยความที่ ทรี ดี เอส และ ทู ดี เอส เนี่ยเป็นเครื่องที่เก่ากว่า เครื่องมันออกมา หก ปีแล้วอะเพราะฉะนั้นเลยมีเกมให้เราได้เลือกเล่นมากกว่าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะฮะ และก็ยังมีเกมออกมาอยู่เรื่อยๆเหมือนกันนะ อาจจะไม่ออกมาถี่เหมือนเมื่อก่อน แต่ว่า Nintendo ก็ยังไม่ทิ้งเครื่อง ทรี ดี เอส ไปนะครับผม ล่าสุดก็เพิ่งมี Fire Emblem Echoes ออกมา แล้วเดี๋ยวก็จะมี Metroid สิ้นปีก็ Pokemon อีกใช่ไหมแต่ก็ต้องยอมรับว่า Nintendo เนี่ยก็จะไม่ได้ไปโฟกัสบนเครื่อง ทรี ดี เอส แล้ว แต่จะไปโฟกัสบน Switch แทน เพราะฉะนั้นเนี่ยในอนาคต Switch อาจจะมีเกมเยอะกว่า เพราะฉะนั้นถ้าคุณสนใจที่อยากจะเล่นเกมเก่าๆของ ทรี ดี เอส จริงๆเนี่ย Pokemon X Y Pokemon Omega Ruby Alpha Sapphire Pokemon Sun Moon Mario ทรี ดี Land Super Mario Bros Mario Kart เจ็ด Zelda ต่างๆ Fire Emblem ต่างๆ ตอนนี้บนเครื่อง ทรี ดี เอส เนี่ยมันมีจำนวนเยอะมาก และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเครื่อง ทู ดี เอส ทรี ดี เอส เนี่ยราคามันถูกกว่ามาก New Nintendo ทู ดี เอส เอ็กซ์ แอล ที่กำลังจะออกขายเดือนหน้านี้นะฮะ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ หกพัน ถึง เจ็ดพัน บาท ไอ้ Switch เนี่ย ตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ หมื่นสองพัน หมื่นสามพัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะซื้อ Switch หนึ่ง เครื่องเนี่ย ราคามันพอๆกับซื้อไอ้เจ้านี่ สอง เครื่องเลยนะ และเกมของ ทรี ดี เอส เนี่ย ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย แต่ของ Switch นะฮะ จะอยู่ที่ สองพัน อัพหมดเลย แล้วก็เครื่องนี้เล่นเกมออนไลน์ไม่เสียตังค์ด้วย ผมอยากจะคิดแบบนี้แล้วกัน ตอนนี้เราอาจจะมีตังเก็บซื้อ Nintendo Switch ได้ซื้อเกมได้ หนึ่ง เกม แต่ถ้าอยากจะเล่นเกมเพิ่มเนี่ย ก็ต้องเสียตังค์อีก สองพัน สี่พัน หกพัน แปด ซื้อเพิ่มอีก สี่ห้า เกมก็หลักหมื่นแล้วนะ แต่ถ้าเอาราคาที่ซื้อแค่เครื่องนี้เนี่ย ไปซื้อ New Nintendo ทู ดี เอส ก็จะได้ทั้งเครื่องและเกมอีกประมาณ สี่ห้า แผ่น ซื้ออันนี้ได้แค่เครื่องเปล่า ซื้ออันนี้ได้อันนี้แล้วก็เกมอีก สี่ห้า แผ่นไอ้เรื่องนี้เป็นจุดสำคัญที่ผมอยากจะพูดไว้ให้คนที่มีงบจำกัดเนี่ยเก็บไปคิดไว้ด้วยนะครับผมข้อดีสำหรับ Nintendo Switch หนึ่งเลยแน่นอนภาพสวยกว่ามาก เครื่องตระกูล 3DS เนี่ยนะครับผมจะมีความคมชัดแค่ สองร้อยสี่สิบ พี คือเวลาคุณดู YouTube แล้วคุณไปกดตรงปรับคุณภาพแล้วเลื่อนไปที่ต่ำสุดอะอันนั้นแหละ สองร้อยสี่สิบ พี แล้วถ้าสำหรับ Switch นะครับ ก็เลื่อนขึ้นไปที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี แล้วก็ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ความแตกต่างมันหลายเท่านะ และด้วยความที่มันเป็นเครื่องใหม่นะฮะ มันก็พร้อมที่จะรองรับเกมใหม่ๆของ Nintendo ในอนาคตไปอีก สี่ถึงหก ปีกันเลยทีเดียว ถ้าผมสันนิษฐานถูกต้องนะ Nintendo จะยัง support เครื่องนี้ไปอีกประมาณ หนึ่ง ปีถึง สอง ปี แล้วหลังจากนั้นเนี่ยทุกๆอย่างก็จะไปอยู่บนเครื่อง Switch หมดเลยนะฮะ แล้วก็การันตีเรียบร้อยว่ามันจะเป็นเครื่อง handheld รุ่นต่อไปด้วย เพราะว่าโปเกมอนเนี่ยจะเลิกทำเกมให้เครื่องนี้แล้วแล้วมาลงเครื่องนี้แทน มันก็คือการการันตีว่า Nintendo เนี่ยจะรวม สอง เครื่องเป็นหนึ่งเดียวแล้วนะฮะ ต่อจากนี้ไป เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นเกมเมอร์ที่อยากจะเล่นเกมใหม่ๆของ Nintendo ไปเรื่อยๆเนี่ย ทางเลือกเดียวก็คือ Nintendo Switch นะฮะ สรุปแล้วนะฮะ ทั้งหมดที่พูดมาในวันนี้เนี่ย พูดง่ายๆก็คือ คุณอยากเล่นเกมอะไร ก็ซื้อเครื่องนั้นแหละบอลอขึ้นอยู่กับงบของเราด้วย เพราะถ้าคุณอยากเล่นเกม Pokemon เอ็กซ์ วาย แล้วคุณซื้อ Switch คุณจะไม่มีวันได้เล่น Pokemon เอ็กซ์ วาย เป็นอันขาด ถ้าคุณอยากเล่น ARMS หรือ Splatoon แล้วคุณไปซื้อ ทรี ดี เอส คุณก็ไม่มีวันได้เล่น ARMS หรือ Splatoon เป็นอันขาด ตามนั้นเลยนะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ช่วยไหมอ่ะ ก็หวังว่ามันจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะฮะ สักนิดนึงก็ยังดี ส่วนถ้าถามว่าผมจะซื้อ ทู ดี เอส ไหมเหรอ ตอนนี้เอาจริงๆนะผมว่าผมน่าจะยังไม่ซื้อว่ะ คือด้วยความที่ผมมี ทรี ดี เอส กับ ทู ดี เอส อันเก่าอยู่แล้วเนี่ย ผมไม่มีความจำเป็นที่จะต้องซื้อ ทู ดี เอส เอ็กซ์ แอล อันใหม่ หกเจ็ดพัน บาทเนี่ย มันเป็นก้อนตังที่ใหญ่มากเลยนะ ที่ผมสามารถเอาไปลงทุนกับจุดอื่นได้ อย่างที่รู้ๆกันนะฮะ ว่าในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวผมจะย้ายไปเรียนต่อที่เนเธอร์แลนด์แล้ว แล้วผมก็อยากจะ vlog ให้มากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากเอาตังก้อนนี้เนี่ยไปลงกับอุปกรณ์กล้องมากขึ้นนะฮะ แต่บางทีไม่แน่ถ้าเรามีสปอนเซอร์มันก็ อืม ก็นะ อ๋อใช่แล้วตอนนี้ผมกำลังหาคนทำกราฟิกอยู่นะฮะ ไม่รู้ว่าในช่องเราที่ดูผมเนี่ยมีคนทำกราฟิกเป็นหรือเปล่านะ คือผมกำลังหาคนทำ intro แล้วก็เอฟเฟกต์ตัดฉากอะไรประมาณเนี้ยแน่นอนว่าผมก็ไม่ได้กะให้ทำให้ผมฟรีอยู่แล้วนะ ผมก็อยากจะจ้างนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะได้มีโอกาสได้ทำงานร่วมกันนะฮะ ลองติดต่อมาทาง Facebook Fanpage ผมได้นะ ลิงก์อยู่ใต้นี้เลย และถ้าติดต่อมาจริงๆแล้วผมปฏิเสธไปเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าเราเกลียดกันนะฮะ แค่บางทีสไตล์ที่เรากำลังมองหาเนี่ยอาจจะไม่ตรงตามความถนัดของคุณแค่นั้นแหละ
โอเคฮะ เอาเป็นว่าตอนหน้าตอนไหน เราจะทำอะไรกันต่อโปรดติดตามชมกันได้ใหม่
สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ โอ้ยเลนกูพังหมดแล้ว